เรื่องจริงผ่านจอ
ซากอวนยาวกว่า 200 เมตรที่ติดอยู่ใต้ทะเลบริเวณเกาะโลซินกำลังสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับทรัพยากรอันล้ำค่าของประเทศไทย ใครที่รู้ว่ามันล้ำค่าและมีความสำคัญอย่างไรจะเข้าใจแบบลึกซึ้งกับภารกิจเร่งด่วน อย่างภารกิจปฏิบัติการกู้ชีพเกาะโลซินที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อวนผืนนี้ได้สร้างความจดจำและสะท้อนแง่คิดอะไรบ้างกับทะเลของประเทศไทยไปติดตามชมกันครับ
ตอนแรกได้รับการรายงานว่าเหมือนอวนเนี่ยแบ่งออกเป็น3แผ่น3ที่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราลงไปดูจริงเนี่ยคือมันเป็นแผ่นเดียวแผ่ใหญ่ไปเลย
คุณวรรณภาเป็นหนึ่งในตัวแทนของกลุ่ม Save Our Sea มีประสบการณ์เก็บกู้ซากอวนใต้ทะเลมาแล้วกว่า 20 ปี แต่ที่ผ่านมาเธอก็ยังไม่เคยเจอซากอวนที่กว้างและก็ยาวเท่านี้มาก่อนเลยครับ
จุดที่ดำลงไปลึกที่สุดที่ลงไปนี่คือประมาณ 26 เมตรนะครับ ความลึกขนาดนี้ก็ ถือว่ามีความอันตรายค่อนข้างจะสูง
ส่วนคุณสายชนเป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่มีประสบการณ์ดำน้ำเก็บซากอวนมากว่า 9 ปี การเข้าร่วมภารกิจครั้งสำคัญนี้ก็เพื่อทรัพยากรอันล้ำค่าที่มีอยู่ที่เกาะโลซินครับ
ปัญหาสำคัญของอวนทับปะการังคือปะการังเป็นสัตว์แต่มีสาหร่ายขนาดเล็กอยู่ข้างในปะการังต้องการแสงถ้าเกิดอวนทับเข้าไปมันก็จะกรองแสงทำให้ปะการังเนี่ยไม่ได้รับแสงที่พอเพียงก็จะอ่อนแอแล้วก็ตายแต่ถ้าแล้วยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยสาหร่ายก็จะมาเกาะบนอวนมันก็จะยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆกรองแสงจนปะการังมองไม่ได้แสงเลยแล้วก็ตายหมด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร นักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล เป็นหนึ่งในผู้ร่วมผลักดันในแง่ของกฎหมายมากว่า 25 ปีแล้ว เพื่อประกาศให้เกาะโลซินเป็นพื้นที่คุ้มครองทางทะเล เพราะในอดีตมีการลักลอบทำประมงที่เกาะแห่งนี้เป็นจำนวนมาก เกาะโลซินตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานี ห่างจากชายฝั่งไป 72 กิโลเมตร เป็นเกาะที่เล็กที่สุดในประเทศไทย โดยมีประภาคารเป็นจุดเด่นกลางทะเลอ่าวไทย เห็นเกาะเล็กแบบนี้แต่มีความสำคัญทั้งทางด้านความมั่นคง ด้านแหล่งก๊าซธรรมชาติ และเป็นจุดสร้างเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ที่เคยเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันมาก่อนด้วย รวมไปถึงด้านทรัพยากรใต้ท้องทะเลที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสูงมาก อุดมไปด้วยปะการังที่มีมากกว่า 100 ชนิด และสัตว์ที่หาชมได้ยากยิ่ง เช่น ฉลามวาฬ กระเบนลาหู โลกใต้ทะเลของเกาะโลซินจึงกลายเป็นจุดหมายและเป็นความประทับใจของนักท่องเที่ยวที่รักการดำน้ำเป็นอย่างยิ่ง
ตอนนั้นเราก็ออกทริปกันนะคะเป็นเรื่องเป็นเรือนอนบนเรือเลยค่ะเรียกว่าเรือ liveaboard ค่ะก็คือเราจะไปเที่ยวไปดำน้ำกันปกติอะค่ะตอนแรกเนี่ยของเราเนี่ยคือไปทริปเกาะเต่าแต่เผอิญว่าเกาะเต่ามันปิดพอเกาะเต่าปิดเราก็จะหันเหไปทางไหนดีในฝั่งอ่าวไทยเพราะเรือย้ายฝั่งมาอยู่อ่าวไทยแล้วก็เลยคิดว่าไปโลซินละกันทั้งๆจริงๆมันไม่ใช่ช่วงที่เป็น high season ของเขาก็เลย หันเรือไปโลซินกัน
เรือออกจากเกาะเต่ามาถึงเกาะโลซินในช่วงเช้าของวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา เมื่อเรือถึงเกาะทุกคนก็พร้อมที่จะลงดำน้ำทันที ภาพใต้ทะเลที่เธอและกลุ่มเพื่อนนักดำน้ำหวังจะได้เห็นเหมือนอย่างที่เคยเห็นมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่เธอเจอได้สร้างความน่าตกใจ คือซากอวนขนาดใหญ่ครับ
เหมือนแบบโลซินเรียกเราไปให้เจอ พวกเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยจากทริปเกาะเต่ากลับกลายมาโลซินแล้วกลายมาเจอแบบอวนในไดแรกเลยที่เราเห็นทุกคนอยากเก็บกู้หมด <laughs> แต่มันใหญ่มากมันใหญ่แบบเกิน2เราก็ประเมินด้วยสายตาคร่าวๆค่ะว่ามันเกิน200เมตรแน่นอน ความยาวของมันนะคะเกิน200เมตรแน่นอนเราก็เนื่องจากเราไปเที่ยวกันเราเป็นทริปของแบบนักดำน้ำสันทนาการซะส่วนใหญ่ ค่ะก็เราก็ไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ความสามารถของ diver บางคนเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะไปกู้อวนได้เราก็เลยแต่เผอิญเรามีตากล้อง เราไปแล้วก็ให้ตากล้องช่วยถ่ายเก็บทุกๆมุมให้มากที่สุดจะได้ทำได้แล้วก็พอมีสัญญาณกันมาออกมาจากตรงเกาะนั้นมีสัญญาณเราก็รีบบอกหน่วยงานที่รับผิดชอบให้มาทราบเรื่องแล้วก็จัดการต่อไปค่ะ
นอกจากถ่ายภาพแล้ว เธอและกลุ่มเพื่อนยังช่วยกันตัดเลาะอวนที่คลุมขังสัตว์น้ำและเกี่ยวติดปะการังบางส่วนเท่าที่พวกเธอจะทำได้ เมื่อเรือถึงฝั่งเรื่องนี้จึงถึงเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปทุกฝ่ายเร่งประสานงานข้อมูลและก็วางแผนอย่างเร่งด่วน ใช้เวลาเพียง5 วันในที่สุดก็เกิดเป็นภารกิจกู้อวนครั้งใหญ่ใต้เกาะโลซินเกาะแสนล้านสุดอ่าวไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการจัดตั้งเป็นทีมกู้อวนโลซินขึ้นมานะครับก็มีทั้งกรมทรัพยากรทางทะเลประสานไปทางกองทัพเรือนะครับด้วยเหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานที่เราเรียกกันว่าศรชล ศรชลเป็นหน่วยงานบูรณาการของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกันในกรณีพิเศษเรียกว่าปฏิบัติการเฉพาะกิจก็คือจะทั้งกองทัพเรือและหน่วยงานต่างๆครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างกองทัพเรือกับทาง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็มีนักดำน้ำอาสาสมัครเพราะครั้งนี้มัน3กลุ่มด้วยกันหลักๆนะครับ
การทำงานรอบเนี่ยถือว่าเป็นการทำงานแบบเร่งด่วนมาก มีเวลาเต็มตัวแค่ไม่กี่วัน แต่ว่า เราเนี่ยทำอยู่ประจำอยู่แล้ว ทางเราก็ไม่ได้มี การติดขัดอะไร พอเชิญมาปุ๊บเราก็พร้อมที่จะไป ตอนนี้เนี่ย ในห้องประชุมเนี่ยก็จะมีการเอารูปที่ทางผู้พบเนี่ยก็เอามาให้เราดูนู่นนี่ แต่ว่าก็ plan กันได้คร่าวๆ ทางผู้ใหญ่ก็จะบอกว่ามาลักษณะนี้เขาก็จะมี plan การเสนอ plan กันมาว่าจะทำตัดอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าในทางที่เราเวลา เราจะไปทำงานจริงเนี่ย คือเราก็ต้องไปดูหน้างาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยไดแรกเราก็ต้องลงไปสำรวจอยู่แล้วนะคะ พอขึ้นเรือปุ๊บเนี่ยพอเจอทีมงานปุ๊บเราก็ประชุมกัน แล้วก็จะวางแผนว่า ต้องทำอะไร 1 2 3 4 5 นะคะ ตอนนี้พอเราจะนอนบนเรือคืนแรกที่ไป เราก็จะมีเวลาประชุมกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะคะ พอเช้ามาก็ประชุมวางแผนงานกันอีกทีนึง ตอนนี้ก็เมื่อคืนก็แบ่งกลุ่มแบ่งก้อนอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็แบ่งงานกันทำเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ร่วมกับวิชาการด้วย
เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ได้เวลาปฏิบัติการกู้ซากอวนในครั้งนี้ครับ โดยเกาะโลซินเป็นลักษณะกองหินใต้ทะเลที่คล้ายกับภูเขาหิน อวนที่ติดจึงมีความลึกไม่เท่ากัน นักดำน้ำทั้งหมด 42 คนจึงถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเพื่อกระจายกันทำงานตามลำดับความลึกและไล่ขึ้นมาจนถึงที่ตื้น การลงดำน้ำ1ครั้งหรือ1 dive ที่นักดำน้ำรู้จักกัน จะใช้เวลาอยู่ใต้น้ำได้ครั้งละ 45-60 นาทีต่อ1 dive
แต่ในระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยน อย่างใดแรกเนี้ยเอาบอกตรงๆลงไปมองด้วยตาโอ้ไม่ยากนู่นนี่นั่นเราทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นนะคะแต่พอลงได้สองลงไปทำจริงเริ่มมี ปัญหาเล็กๆน้อยๆอวนเริ่มกินปะการังบ้างตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานานขึ้นอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ปรับเปลี่ยนแผนงานตามหน้างานเลยค่ะ
อีกแผนการที่ต้องเปลี่ยนนั่นก็คือ ในตอนแรกประเมินจากภาพซากอวนที่นักท่องเที่ยวบันทึกไว้ อวนน่าจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน แต่พอเจอเข้าจริงๆ กลับพบว่า อวนมีแผ่นเดียว และมีขนาดกว้างและยาวกว่าที่คิดเอาไว้ จึงต้องทำการตัดเลาะอวนออกเป็นแผ่น เพื่อง่ายต่อการที่อวนจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ภารกิจในครั้งนี้ประเมินทำงานกันไว้ใช้เวลา3วัน แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะสำเร็จตามกำหนดที่วางไว้หรือไม่
อวนเนี่ยที่เราวัดกันแบบที่ลงไปวัดกันคร่าวๆน่าจะยาวประมาณ200 เมตรนะคะแล้วความกว้างส่วนที่กว้างสุดเนี่ย น่าจะไม่เกิน50 เมตร นะคะแล้วก็ด้วยความที่มันแผ่ แล้วก็จะเป็นอวนตาใหญ่ๆถี่ๆดูแล้วมันก็ไม่ได้งานยากมากนะคะแต่จะยากตรงที่ส่วนที่มันไปติดปะการังที่มัน อ่อนไหวแล้วก็เป็นแง่งเยอะๆอย่างพวกปะการังพวกกระหล่ำอะไรเงี้ยที่เราจะเรียกกันนะคะมันจะมีแง่งเล็กแง่งน้อยอันนั้นอ่ะมันจะต้องแบบ อะไรอะทนุถนอมมันเยอะกว่าปกตินะคะอย่างส่วนเขากวางอย่างเงี้ยส่วนที่ไม่ได้ติดเนี่ยเราก็ใช้แผนการใช้ไอ้ลิฟต์แบกยกของเราเนี่ยก็ ไม่ได้มีความยากลำบากอะไรนะคะ
ถุงชูดนะครับหรือว่าเรียกว่า lift bag แต่ว่าเป็น lift bag แบบ เป็นถุงหูหิ้วชนิดพิเศษคือแบบมีความหนา แล้วก็ใช้เชือกฟางในการผูกนะครับ เมื่อเราใช้เชือกปลายเชือกฟางนะครับผูกกับ ซากอวน เราก็มีการใช้อากาศเพียงเล็กน้อยนะครับใส่เข้าไปในถุงเพื่อให้ถุงเนี่ยเป็นตัวพยุง ซากเศษอวนนะครับเพื่อเราสามารถที่จะตัดหรือว่าเลาะ อวนที่อยู่ติดกับแนวปะการังนะครับ ไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่า เราต้องใช้ถุงชูเนี่ยจำนวนมากเพราะว่าด้วยขนาดอวน ที่มีค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็คือต้องใช้เป็นแนว ระนาบเดียวกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักดำน้ำและทีมช่างภาพนักข่าว ที่ถ่ายทำนะครับก็คือมีการวางแผนในการปฏิบัติทุกขั้นตอนนะครับโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญที่สุด
ทุกชีวิตต้องปลอดภัยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่รวมไปถึงสัตว์ใต้ทะเลด้วยครับ ซากอวนผืนนี้น่าจะติดอยู่ใต้ทะเลมานาน 45 วันแล้วจากการสังเกตความหนาของตะไคร่น้ำที่เกาะติดตามซากอวนที่นักวิชาการได้ประเมินเอาไว้ จนส่งผลให้แนวปะการังบางส่วนเกิดการฟอกขาวและสัตว์น้ำตายอยู่ใต้ซากอวน นี่จึงเป็นปฏิบัติการเร่งด่วนอยู่ในขณะนี้ การปฏิบัติงานใต้ทะเลครั้งนี้ล้วนมีแต่นักดำน้ำมืออาชีพระดับ Dive Master และ Instructor หรือครูสอนดำน้ำที่มากด้วยประสบการณ์และความสามารถ เพราะว่ายิ่งลึกก็ยิ่งส่งผลอันตรายต่อร่างกายด้วย
จุดที่ดำลงไปลึกที่สุดที่ลงไปนี่คือประมาณ 26 เมตรนะครับ ความลึกขนาดนี้ก็ ถือว่ามีความอันตรายค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ ฉะนั้นคือตามที่ท่านรัฐมนตรีได้กำหนดนะครับให้นักดำน้ำ ได้ใช้อากาศผสมแบบพิเศษก็คือไนตรอกทำให้การทำงานของเรา ราบรื่นนะครับ เพียง ในจุดดำน้ำ 26 เมตร แนวของ อวนนะครับ ก็คือเป็นแนวที่อยู่ลึกที่สุด ฉะนั้นคือการทำงาน ก็จะใช้ระยะเวลา ต้องรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ายิ่งลึก อากาศที่เราใช้ก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ ฉะนั้นคือ หลาย ๆ ทีมก็ได้ประเมินแล้วก็ ทีมที่ลงไปในความลึกที่ 26 เมตรนะครับ ก็สามารถปฏิบัติภารกิจ ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ
เข้าสู่วันที่2ของภารกิจเก็บกู้ซากอวนที่เกาะโลซิน นักดำน้ำทุกคนยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ จนเหลือซากอวนไม่กี่ผืนที่ต้องเร่งมือกันอยู่ในขณะนี้ และไม่นาน อวนผืนสุดท้ายที่ถูกตัดแบ่งก็ทยอยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ปฏิบัติการกู้ชีพเกาะโลซินครั้งนี้จึงสำเร็จลงและผ่านไปด้วยดี ใช้เวลาเพียงแค่2วันเท่านั้นเองครับ
ถือว่าเร็วกว่ากำหนดการนะคะว่าตอนแรกเรา plan ออกเรือกัน3วัน แต่ตอนนี้ก็มีความกังวลกันเรื่องพายุเรื่องสภาพอากาศนู่นนี่นั่นนะคะตอนนี้2วันเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยถือว่าทีมงานเราเนี่ยมาจากต่างถิ่นกันแต่ว่าเราสามารถ ทำงานร่วมกันได้อย่างดีอะค่ะถือว่าแบบประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ
มีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้ทำภารกิจในครั้งนี้เพราะว่า ในส่วนตัวของผมถือว่าอวนผืนนี้เป็นผืนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ ปกคลุมอยู่ในบริเวณที่มีความสำคัญ นะครับเกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเลทำให้ รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่สำคัญ ครั้งหนึ่ง
ทุกคน happy ค่ะเพราะว่าใน คือเท่าที่ตามข่าวอะค่ะก็มีบางจุดเนี่ยเริ่มฟอกขาวเบาๆแล้ว เท่าที่อ่านมาค่ะก็คือเกิน1เดือนและที่เขาประเมินนะคะว่าเกินอวนเนี่ยมันเกิน1เดือนแล้วที่มาติดอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่นานกว่านี้แน่นอนถ้าพวกเราไม่ได้ไปเจอกว่าจะรอเปิดซีซั่นอาจจะมีความเสียหายมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ซากอวนผืนนี้ทำให้คุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างครับ ส่วนเราเห็นการผนึกกำลังอย่างจริงใจของทุกฝ่าย ที่จะเร่งหาทางแก้ปัญหาครั้งใหญ่ร่วมกัน จนทำให้ปัญหาที่ดูว่ายากสำเร็จก่อนเวลาที่กำหนดด้วย ต่อจากนี้ก็เหลือแค่การเร่งฟื้นฟูความเสียหาย และก็ควบคู่ไปกับการตามหาเจ้าของอวนเจ้าปัญหา เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่สำคัญรอประกาศจากกระทรวงให้เกาะโลซินเป็นพื้นที่คุ้มครองทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อปกป้องและดูแลทรัพยากรของไทยต่อไปครับ
กลายเป็นบทเรียนแล้วก็ตัวอย่างที่ดีมากเลยเพราะว่าในอนาคตเนี่ย เราเชื่อว่ายังมีต่อปัจจุบันเนี่ยยังมี อวนติดปะการังอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นกองหินห่างฝั่งแล้วก็เป็นจุดดำน้ำที่สวยงามทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถเก็บอวนได้ เร็วขึ้นแล้วก็มีการประสานงานบูรณาการกันได้ชัดเจนขึ้น
ก็ต้องขอชื่นชมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในความร่วมมือร่วมใจจนภารกิจกู้ซากอวนสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีและรวดเร็วกว่าที่กำหนดนะครับและที่ต้องให้ความสำคัญต่อจากนี้นั่นก็คือเรื่องของการใช้กฎหมายควบคุมเพื่อคุ้มครองทรัพยากรของชาติให้อยู่ต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานของเราครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย แห่นาคโหด เรื่องจริงผ่านจอ